มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายกันดีเนาะ ตอนนี้ซ่งเหวยหลงกำลังมีกระแสเลิศๆเลยนะคะ จากเรื่องดั่งตะวันฉายฉานประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ แน่นอนว่าเวลาดาราประสบความสำเร็จเนาะข่าวก็มาทุกแง่มุมเลยนะคะ ก็มีบล็อกเกอร์ ID นะเสี่ยวเศร้า Talks Drama นะคะ ของเธอเฉพาะในวันที่ 16 มกราคมปี 2026 เนี่ย ของ ID บล็อกเกอร์เนี่ยนะคะ คือน่าจะได้เงินเยอะนะ ของเธอขึ้นฟีดประมาณ 3 ข่าวด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเธอย้อนรอยอดีตแฟนสาวของซ่งเหวยหลง รวบรวมข้อมูลไว้ให้เรามีใครกันบ้างนะคะ ก็หากพูดถึงละครไอดอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้ ก็ต้องยกให้ดั่งตะวันฉายฉานค่ะ ที่นำแสดงโดยซ่งเหวยหลงและเจ้าจินไม้นะคะซ่งเหวยหลงสมกับตำแหน่งพระเอกไอดอลตามธรรมชาติไปเลย ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของพระเอกไอดอลยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ แถมตัวละครนะคะหลินวี่เซินของเขายังหล่อเหลามากทำให้หลายคนหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยซ่งเหวยหลงยังอายุน้อยมากค่ะ ถือว่าน้อยนะคะ ยังไม่ถึง 27 ปีเต็มเลยค่ะ มีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของเขามาตั้งแต่ที่ก่อนเขาเดบิวต์แล้วนะคะ โอ้ยแต่แล้วออกนอกเรื่องนิดหนึ่งเพื่อนๆดูหน้าซ่งเหวยหลงก่อนนะคะ เขาสามารถจะมีแฟนได้ตั้งแต่เด็กเนาะอันนี้เราเมาท์มอยกันอะกลับมาที่เนื้อความข่าวนะคะก็เขามีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์มาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์นะคะ แล้วก็เคยถูกวิจารณ์ว่าขาดความทะเยอทะยานค่ะเฉยๆ ดังนั้นแฟนสาวนะคะที่เปิดเผยแล้วว่ามีข่าวลือว่าคบหากับซ่งเหวยหลงนั้นมีใครบ้างก็มาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่ซ่งเหวยหลงจะโด่งดังนะคะ ตอนนั้นยังแบบกางเกงขาสั้นอะไรอยู่เลย เขาเคยคบหากับคุณซุนจืออิงค่ะ ซึ่งเป็นเซเลบริตี้บนโลกออนไลน์เลยนะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่จับตามองอย่างมาก พวกเขาจะถ่ายภาพหวานๆในวัยเยาว์ของพวกเขานะคะ ซึ่งนะคะไม่ได้ถูกลบไปแต่อย่างใดเพื่อนๆ ภาพของพวกเขาเนี่ยยังคงแพร่หลายอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะเพราะแสดงว่าคู่นี้ก็มีความทรงจำดีๆต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็แน่นอนแหละจากการที่เคยถูกโพสต์รูปลงบนโซเชียลมีเดียเยอะๆ ก็ทำให้แมวมองก็ตามไปเลยนะคะ แมวมองที่ว่าก็นั่นแหละอีเจิ้งไงอีเจิ้งไปเลยเจอป้าเลยนะ <laughs> ต่อมานะคะ เมื่อซ่งเหวยหลงมาเซ็นสัญญากับอีเจิ้งค่ะ เขาได้สนิทสนมกับเซเลบริตี้ในโลกออนไลน์อีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณหวอขานอายค่ะ ซึ่งเธอใช้ Account ID เนาะบนโลกออนไลน์ในตอนนี้ใช้ว่าป้าวอคานนะคะน่ารักดี ในเวลานั้นนะคะ ชื่อเล่นบนเวยป๋อของซ่งเหวยหลงเนี่ยใช้ว่าคุณลุงขายาวค่ะ แล้วก็คบกับนะคะคุณป้าวอขานในตอนนั้นนะคะ คู่รักคู่นี้ค่อนข้างโดดเด่นในโลกออนไลน์อีกแล้วค่ะ แล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากในตอนนั้นก็เชียร์ให้พวกเขาสมหวังเนาะมี feel เหมือนกับเพื่อนๆนึกถึงน้องเบสไหมในประเทศไทยอะนะคะ น้องเบสแกก็เคมีดีนะ เวลาน้องเขาไปถ่ายทำ YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือเคมีดี <laughs> ดีกับแบบผู้ชายที่เชิญมาอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นซ่งเหวยหลงกับทางด้านของเหล่าบรรดาเซเลบริตี้หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ในตอนนั้นก็เคมีดีประมาณนั้นนะคะ คนก็จะชงกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่เคยยืนยันเลยนะคะ ไม่ได้ยืนยันแต่ว่าภาพถ่ายมีเยอะอยู่ แล้วก็ภาพถ่ายที่เผยแพร่ต่อสาธารณะก็ดูเหมือนเป็นภาพที่เน้นไปที่การโฆษณามากกว่าก็คือมีลูกค้าอะไรเงี้ย <laughs> เข้าใจวิถีของอินฟูใช่ไหมเพื่อนๆอ่ะต่อมานะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคุณหวอคานอ้ายนั้นก็คือหงเสี่ยว ผู้รับบทเป็นเจียลี่ในเรื่องนะคะของรักของข้านั่นเองค่ะหน้าตาดีใช่ไหมล่ะเอาละค่ะ จากนั้นในปี 2017 นะคะคุณซ่งเหวยหลงได้ร่วมแสดงกับคุณหลินวินค่ะในละครเรื่องหนึ่งนะคะ ในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งคู่สนิทกันมาก เพราะว่าปกติอ่ะเพื่อนๆดาราเนาะเขาจะไม่พูดคุยบนโซเชียลมีเดียเพราะว่าเหล่าบรรดาแบบคนเน็ตอะเหล่าบรรดาคนที่เล่นเน็ตเขาก็จะเอ้ยตามอะไรคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามีซ่งเหวยหลงกับหลินวินนะคะคือคู่นี้คือพูดกันอยู่บนเวยป๋อเลยนะคะแชทอะไรก็ตามแล้วก็แบบมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการข้อความบนเวยป๋อนะคะเรียกได้ว่าคุยกันเปิดเผยเลยนะคะแล้วก็ในกองถ่ายเองนะคะก็มักจะถูกพบเห็นว่าแบบอยู่ด้วยกันบ่อยๆระหว่างการถ่ายทำแล้วก็สนิทสนมกันมากในช่วงโปรโมทค่ะแล้วก็โดยที่ไม่คาดคิดนะคะตอนแรกทุกคนก็แค่เหมือนกับว่าอุ๊ยสงสัยแบบสนิทกันธรรมดาเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งสองด้านไปถูกถ่ายภาพขณะที่แบบไม่มีอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นทั้งคู่ไปออกเดทกันแต่สถานที่ทั้งคู่ออกเดทคือบนท้องถนนเพื่อนๆ <laughs> บนท้องถนนนะคะแล้วก็วิธีการที่ทุกคนบอกว่าอันนี้มันเป็นการออกเดทแบบที่ไม่ได้เดินธรรมดาก็เพราะว่ามันมีฉากที่พวกเขาแบบ จับมือกันแล้วก็มีฉากที่แบบจุ๊บหน้าผากกันเพื่อนๆก็เลยทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะคบกันนะคะหลังจากความสัมพันธ์นั้นถูกเปิดเผยนะคะคือมีรูปถ่ายจุ๊บหน้าผากโนนนี่เดินด้วยกันจับมือค่ะทั้งสองฝ่ายก็รีบแถลงการในบ่ายวันนั้นเลยนะคะโดยยอมรับว่าเคยคบกันนะแต่ว่าเลิกกันแล้วค่ะซึ่งอันนี้เป็นกรณีคลาสสิกนะคะของการจบกันทันทีที่ถูกเปิดเผยนะคะเราก็ต้องไปดูว่านะคะไปดูว่าทางด้านของคุณซ่งเหวยหลงนั้นเป็นเด็กของเอเจนซี่ไหนนะคะก็คือป้าอีเจิงค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ให้มีแฟนนะคะในตอนนั้นห่วงซ่งเหวยหลงเอาไว้ก่อนอ่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่จบทันทีที่ถูกเปิดเผยนะคะจากนั้นปล่อยมายาวเลยนะคะล้อฟรีมาจนถึงปี 2020 ค่ะ ช่วงที่ซ่งเหวยหลงนะคะ ก็กำลังจะกลับมาละ เพราะว่าก็มีเราเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือได้รับการป้อนงานก็จริง แต่ก็เริ่มที่จะไม่พอใจกันและกันระหว่างซ่งเหวยหลงกับทางบริษัทต้นสังกัดเนาะ แต่ในตอนนั้นเขาได้เล่นเรื่อง Find Yourself ไงเพื่อนๆ แล้วก็โอ้โหถูกถ่ายภาพขณะออกเดทอีกครั้ง คราวนี้เป็นซูเปอร์โมเดลค่ะ คุณเจ้าเจียลี่นั่นเองนะคะ คราวนี้ไปออกเดทไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าเลนส์กล้องมือถือของชาวเน็ตนี่มันก็สุดยอดจริงๆนะคะ ขนาดไม่เดทในเมืองจีนเนาะไปเดทในญี่ปุ่นค่ะ ทีเนี้ยพวกเขาก็ไม่ได้เดทธรรมดาแบบที่จับมือกันบนท้องถนนเพื่อนๆเขาเรียกได้ว่าเดทกันในรถนะคะ มีความ นักข่าวเขียนแรงนะ นักข่าวก็เขียนว่าแสดงความรักใคร่กันในรถนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราว่าในรถละกันค่ะ แล้วก็ทั้งคู่แบบเหมือนยังไงดีคือทั้งคู่ใส่ชุดที่มันเป็นเหมือนชุดคู่รัก คือเป็นชุดแบรนด์หรูแต่ว่าเข้าชุดกันมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าภาพจะชัดขนาดนี้แต่ว่าเป็นต่างประเทศคือเป็นที่ญี่ปุ่น แต่ก็ไม่มีการยอมรับในความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะจากนั้น 2020 ผ่านไป ก็มาถึงปี 2023 นะคะ คุณซ่งเหวยหลงก็มีสัมพันธ์รักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ถูกถ่ายภาพคู่กับคุณเฉินเฉียนวี่ค่ะ ซึ่งเป็นนักแสดงร่วมนะคะในซีรีส์เรื่องหนึ่งของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งคนนี้นี่โอ้โหก็เรียกได้ว่าเลิศนะคะ โปรไฟล์เลิศมาก เพราะว่าเป็นลูกสาวนะคะ ลูกสาวแบบแท้จริงเลยสายเลือดเดียวกันกับ CEO นะคะของซังไห่ฟิล์มกรุ๊ปกันเลยทีเดียวค่ะ คนนี้เป็นทายาทเศรษฐีตัวจริงเลยนะคะสำหรับคุณเฉินเฉียนวี่นะคะ แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ละคร2เรื่องนะคะที่คุณซ่งเหวยหลงแสดงนำเป็นพระเอกก็ผลิตโดยบริษัทของคุณพ่อนะคะของคุณเฉินเฉียนวี่นี่แหละ ก็ทำให้เกิดใช้คำว่าอะไรดี <laughs> ทำให้เกิดข่าวลือแต่ว่าชาวเน็ตหรือว่าคือชาวเน็ตเรียกว่าทำให้เกิดข่าวลือว่าซ่งเหวยหลงกับเฉินเฉียนวี่น่าจะคบกันอยู่ แต่ว่าสำหรับนักข่าวแล้วเนี่ยก็คือเรียกได้ว่านักข่าวไปกล่าวหานะคะว่าซ่งเหวยหลงนั้นใช้ความรักเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะนักข่าวของวงการบันเทิงจีนในตอนนั้น จากนั้นก็มีการเรียกแซะนะคะว่าซ่งเหวยหลงเป็นลูกเขยนะคะของครอบครัวที่ร่ำรวยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นว่านะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะก็ซ่งเหวยหลงหายเงียบเลยเพื่อนๆค่ะหายเงียบเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างขั้นตอนกับหวนวี่นั่นเองนะคะก็เขาหายไปประมาณ2ปีเกือบ3ปีอ่ะเพื่อนๆคือเงียบกริบเลยนะคะจนกระทั่งปี 2025 เขากลับมาเนาะละครก็เริ่ม on air แล้วเขาก็ได้รับความนิยมอีกครั้งในช่วงนี้เลยนะคะก็คือดังตะวันฉายฉานด้วยบทบาทของหลินอี้เซินนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็พลิกภาพลักษณ์ของเขาไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีข่าวมาเนาะว่าคุณซ่งเหวยหลงนั้นเดทกับใครเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังค้างตึงอยู่ที่ความสัมพันธ์เดิมนะคะในปี 2023 นะคะ นั่นก็คือคุณเฉินเฉียนอี้นั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้ว <laughs> คิดว่าน่าจะโสดมากกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดยังคบกันอยู่ก็คงจะต้องเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ ซ่งเหวยหลงเงียบไปก็ไม่ได้มีเรื่องราวข่าวของความรักแต่อย่างใดนะคะ ในช่วงเงียบมันก็ต้องเงียบอ่ะเนาะอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะราคาชีวิตคนหล่อ <laughs> ชีวิตคนหล่อนะคะ เราไม่เครียดนะคะ นี่ก็แค่น้องเขายังไม่เครียดเลยนะคะ ก็ประวัติอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งกับคนแรกเลยนะคะ น้องเขาก็ไม่ได้ลบนะไม่ได้ลบภาพออกไปเลย มันเป็นภาพความทรงจำที่น่าจะดีๆเนาะของ เรียกได้ว่าซ่งเหวยหลงก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งมาก่อนนะเนาะแล้วก็ทำให้แมวมองเห็นเขาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็มีแฟนคลับมากลุ่มหนึ่งอยู่แล้วก่อนที่เขาแบบจะเซ็นสัญญากับเอเจนซี่อย่างแท้จริง แล้วก็เดินไปบนเส้นทางบันเทิงนะคะแล้วค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้เพื่อนๆสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมก็คือซ่งเหวยหลงเองก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นน้องเขาก็ไม่กลัวนะคะกับการที่จะตัดสินใจถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงๆเนาะกับบริษัทเอเจนซี่น้องเขาก็ไม่ทนนะน้องเขาก็ออกมาเลยเหมือนกันเห็นถึงความใจเด็ดนะคะของอินฟลูเอนเซอร์ไหมเอ่ยแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาที่แบบมาแบบได้รับการชักชวนเข้ามาเลยในวงการเนี้ยจะมีความกลัวมากกว่าเหล่าบรรดาน้องๆที่เขาหรือว่าคนที่เขาเข้ามาด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะจะมีความมั่นใจกว่าสำหรับอินฟลูเอนเซอร์แต่ว่าถ้าเป็นคนแบบที่โดนชักจูงเข้ามาแบบปกติอะไรเงี้ยจะค่อนข้างกลัว <laughs> ก็จับสังเกตได้ข้อหนึ่งนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่แอดวานเอามาฝากเนาะก็บล็อกเกอร์ ID ที่เขาเขียนรวบรวมไว้ให้คือเสี่ยวเศร้า Talks Drama นะคะมีใครเพิ่มเติมไหมตกหล่นใครไม่เอ่ยนะคะมาเพิ่มเติมได้ <laughs> อย่าบอกว่าเป็นพวกเราโอ้แต่แล้วนะคะพูดไม่ได้ไงน้องเขาเพิ่งอายุ27 <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะสวัสดีค่ะ